มาพี่น้องสุผู้สุคนกินน้ำมือนี่กินหยังนี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มครับก่อนอื่นสวัสดีเอฟซีมาเฒ่าสวัสดีครับ มาเด้อครับ แกงข้างในไก่ซื้อข้างในไก่อยู่น้ำรถแล้วครับผม ไปใช้ก็บ่ได้มือนี่พี่น้อง แกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แซ่บๆน้ำกันมาพี่น้องมา จะแซ่บบ่ อืม บ่ได้น้ำผสมบ่บานไหนเนาะ เบิ่งข้าวเหนียวพี่น้องยกข้าวเหนียวพี่น้องเมื่อเขา ข้าวเหนียวงามครับ แกงน้ำผสมนี่สุดยอดเลย คือดัง
จำให้นะ
อืม โอ้แซ่บเจ้านี่จะกินแซ่บเลยเขา นึกหัวอย่างเดียว เสียยิ้มยาก กูละปวดหัวน้ำนี่ โอ้ยแซ่บเนาะ เห็นไหม เวลาท้ายลายมือครับ เป็นยังไงพี่น้อง โควิดก็ได้โอ้ยก็นำครับ พี่น้องสิไปใส่มาใส่กะระวังเนื้อระวังตัวเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้ โควิดเล่นงานประเทศไทยแล้วเล่นทุกประเทศแล้ววะ ทั่วโลกแหละครับ อันตรายแฮงอยู่ ประเทศเพื่อนบ้านเขาก็เข้าไปแล้วเด้ประเทศลาว เมืองเขา
ยายาว่าสิกลับบ้านยี่สิบสองอยากไปเบิ่ง
ไทย
ยายา ยังเอาบ่ให้เขา
คุณบ่ฝากไปส่งมันจะจ่อยนี่ อืม นั่งเครื่องบินไปรถเนี่ย
เครื่องบินอันตรายเขาตีไม่ได้เครื่องบินเลย อันสายพันธุ์ใหม่แต่มาจริงจัง
อืม ครับพี่น้อง แซ่บไปดิ เพิ่มผมเนาะ ใครจะแก้พี่น้อง เรื่องไก่ แก่อยู่มั้ย จะได้กินไข่ล่ะ
บ่บอก
ฮะ
บ่บอก
อืมไข่บ่บ่หลายอยู่ ใครจะกินไข่แก่มาหาสร้างบุตรเด้อหลายดี สองสามถาดเป็นพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ ย้อนเมียเฮ็ดกับข้าวแซ่บแล้วมันจังอ้วนอยู่นี่
ซื้อตลาดกินสัน
หึ
ซื้อตลาดกินสัน เรียกว่า
ซื้อตลาดกินพะนาวา <laughs> แล้วมึงรวยกับเจ๊ยิ้มยากกูอะ อืม น้ำผสม เนี่ย แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าแซ่บขึ้นน้ำผสมมันเนาะ ยายหมูเนาะ ฝางมากินอะไรยายหมูน้ำผสม มีของแซ่บก็จะมันซุ่มกินผู้เดียวหลาย <laughs> เต็มขวดอยู่ ไปเห็นไปป่ะไปน้ำไปมัน บ่อึดกินนี่ครับนี่ยายหมู <laughs> มีเบิด ปลาแดกปลา ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำแน่พี่น้องเอ้ย กดติดตาม โอ้ย แซ่บหลาย แกงนมผสมแซ่บดีครับ บ่เป็นผมตั้งตั้งแกล้งเว้าใส่กล่องนี่นี่
แซ่บ
เออผมบอกตรงแล้วบ่ผมตั้งแกล้งเว้าตั้งแกล้งย่อเมียใส่กล่องนี่นี่ผมบอกเลย มันมันโดนๆจะกินบ่นี่นี่ครับแกงใส่ไก่ มีเขาเบิดมือละจิ๊บนี่แหละพี่น้อง แซ่บ อืม สุดๆ เนาะ แกงใส่หอมผักบัว เราเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆครับ สุดแซ่บกว่า
กลาง
บ่ได้ทำนั่นละ เหมือนกัน พูด <coughs> อ้วนคลิปที่บ่มีสาระ เพิ่นอยากมาเบิ่งมากินข้าวนำกันกะ เข้ามา ยินดีต้อนรับทุกคนล่ะพี่น้องเอ้ย
เหนื่อยจ้ะ
หืม ยิ้มแล้ว ทำพุทธมาได้เถาฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเบิ่ง ต้องอุ่นเป็นคนขี้ฮ้อนนี่พี่น้อง เบิ่งแต่เปิดแอร์ทวนๆอยู่กะเหงื่อแตกออกแล้ว แค่แค่ ฮ้อนเด้อ ไข่เข่าไข่เข่าไหมครับ มันบ่บ่เนาะ จักหน่วยเข่าสี่สิบหน่วย สดน้ำดังโกกๆรถพี่น้อง มันสะใจ เนี่ยเขาพ่อเขา กินข้าวเราจะได้ไปส่ง น้ำยาน้ำกันนะเขาพี่น้อง โอ้ย ทำมาหากินไปแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเดมาเอ
กินข้าวเด้ มือจับ พี่น้องคำเขาใหญ่ๆเลย นอนไม่สมนี่ พี่น้อง ยามเกี่ยวโอ้ยามดำหน้าเนาะ ฝนตกลิ้นเนาะไถนาหุดเนาะ แต่กี้เนาะ ซุปเส้นน้ำไม่ซุปอันปูน้อยเส้นน้ำไม่สมไตงอมๆมาน้ำขังคันธนา <laughs> สมัยก่อนบ่มียาจังซี่ มีแต่ปุ๋ยเนาะ ว่านลงไปแต่ปุ๋ยไตงอมๆมา อันปูไตงอมๆมา เห็นหน้าอยู่กับปูหนักเนาะตะกี้โอ้ยทงกวางผม ไถนาหุดตื่นเช้าเข้ามาตีห้าเนาะตีสี่เนาะหันเว้าจังซี่บ่มีผู้เสียเนี่ยครับเนี่ย กระดูกสันหลังประสาทเนาะ ตั้งแต่ตีห้าตีสี่ครึ่งตื่นขึ้นมาไถนา เพื่อแล้วเราแจ้งนะครับ เพื่อไถนาหุดแล้วไถนาจะดำแจ้งแล้ว เอาคุ้ยไถได้ตะกี้พี่น้อง บักบุญรอดกับพี่ตาแวน <laughs> ผมเลี้ยงเนาะคุ้ยบักบุญรอดเนาะ <laughs> ว่ามานี่โอ้ยจะเป็นชีวิตเนาะ ไถต้นว่า อืมจนจะเว้นขึ้นไปเลยพี่น้อง ช่างกูจะกินบ่อ้วนจังซี่พี่น้อง จอยหุ่นดี จอยมันแห้งอยู่ เห็นหน้า ครับมาเกิดจะหน้าห้อง จุงคุ้ยเขาควัก ไถหน้าเดียวเรื่องคุ้ยหินจอนน้ำหัวโอ๊ะ ชีวิตมัน กว่าจะผ่านมาได้ นี่แหละเด้อพี่น้อง <laughs> คลิปนี้ทางกูกา ขอฝากไว้ทำนี้นะน้องพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกด ซับสไครบ์ตามด้วยกระดิ่ง เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางอุดลงไป ก็ฝากกดติดตามฝาก ไลค์ฝากแชร์ มักกะเขามาเบิ่งบ่มักกะเลื่อนผ่าน ก็อย่าเข้ามาปล่อยมาด่ากัน จากอุดก็คลิปบ่มีสาระดอกพี่น้องคลิปกินข้าวกินหยังไปนั่นแหละพอหายคิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ผู้สู่คน ช่างอุดก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เพชรตาดำสวัสดี เอฟ ซี นะเฒ่า เดี๋ยวครับ สวัสดี เอฟ ซีแน่
ค่ะ
เป็นยังไงครับ
เอาเขียนที่อยู่ลูกค้าจ้ะส่งของ
อ่าครับสวัสดีครับไปแล้วครับผม